มาปากเซ เที่ยวปากเซ บ่รู้ว่าสิพักไส บ่ฮู้ว่าสิพักโรงแรมใด หรือมาปากเซยามใดก็พักแต่หม่องเก่า คันอยากเปลี่ยนหม่องนอนหม่องพักเด สิไปบ่อนใด มื้อนี้ท่านที่ยังลังเล ท่านที่ยังบ่มีคำตอบ สิได้คำตอบหลังจากท่านชมวิดีโอของเฮาจบลง วิดีโอนี้มีคำตอบ สำหรับท่านที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวเมืองปากเซ แขวงจำปาสัก สปป.ลาว ยังบ่รู้ว่าสิพักบ่อนใด ยังบ่ได้บ่อนพัก ยังบ่มีที่พัก มาเบิ่งวิดีโอนี้นำกันก่อนสิตัดสินใจ ท่านบ่ต้องไปเป็นหนูทดลองยาเอง เพราะว่าเฮาทดลองมาให้แล้ว เฮาเป็นหนูให้ท่านเบิ่งแล้ว เมืองปากเซแขวงจำปาสักนั้นเป็นเมืองเอกของแขวงจำปาสัก เป็นศูนย์กลางทุกชนิด บ่ว่าการศึกษา การท่องเที่ยว การค้า การลงทุน การขนส่ง ก็รวมไว้ที่เมืองปากเซ การเศรษฐกิจ การเงิน การคลัง เมืองปากเซแขวงจำปาสักนั้นเป็นศูนย์กลางทุกชนิดอย่างที่บอก เมื่อเมืองปากเซแขวงจำปาสักเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว การลงทุน ความเจริญทางภาคใต้ของ สปป.ลาวแล้ว นักธุรกิจ นักลงทุน นักท่องเที่ยว ทุกคนมุ่งหน้ามายังเมืองปากเซ แขวงจำปาสัก ฉะนั้นผู้ประกอบการเกี่ยวกับโรงแรม เกี่ยวกับที่พัก จึงมุ่งหน้ามาที่เมืองปากเซเพื่อจะลงทุนด้านที่พักและก็โรงแรม โรงแรม ที่พัก บ้านพัก รีสอร์ทในเมืองปากเซนั้นมากมายเยอะแยะเหลือเกิน หลายจนเลือกบ่ถูก หลายจนตัดสินใจบ่ได้ มีหลายระดับ มีหลายราคา แต่ถ้าท่านชมวิดีโอนี้จบลงไป ท่านอาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น มันหลายโพด หลายเกินไป หลายจนเลือกบ่ถูก บ่รู้ว่าจะเลือกนอนบ่อนใดแต่ละคืน สำหรับโตข้อยแล้ว มาห้าคืน ข้อยก็ย้ายหม่องห้าเทื่อ ย้ายหม่องนอน ย้ายดูปานว่ากบ เพราะว่าต้องการอยากฮู้ อยากทดลอง อยากสัมผัสสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆ อยากฮู้อยากเห็นบรรยากาศราคาคุณภาพ อยากพิสูจน์คุณภาพของการบริการ อยากพิสูจน์คุณภาพของห้องพัก ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาส่ำใด คุณภาพของห้องพักคุณภาพด้านการบริการว่าในราคาที่มันใกล้เคียงกันโรงแรมที่พักในระดับเดียวกันหรือต่างระดับบ่อนใดดีที่สุดในเมืองปากเซฉะนั้นเมื่อท่านชมวิดีโอนี้แล้วท่านจะมีคำตอบท่านบ่ต้องไปเป็นหนูทดลองยาเองโรงแรมที่พักในเมืองปากเซแขวงจำปาสักนั้นเยอะแยะมากมายเหลือเกินจนพูดได้ว่าท่านบ่สามารถตัดสินใจเลือกได้เองนอกจากท่านแสวงหาข้อมูลไปบ้างเล็กน้อยมื้อนี้ท่านชมวิดีโอนี้ท่านก็มาถูกทางแล้วโรงแรมที่เฮาต้องการจะแนะนำมื้อนี้คือโรงแรมรัตนวดีหลัก 7ใกล้มหาวิทยาลัยจำปาสักอยู่ในเมืองปากเซโรงแรมรัตนวดีตั้งอยู่ในซอยบ่ได้ตั้งอยู่บนถนนใหญ่โรงแรมรัตนวดีอยู่หลัก 7สายล่างสายที่จะเข้ามหาวิทยาลัยบ่แม่นหลัก 7สายบนมันต้องเป็นหลัก 7สายล่างที่ตรงขึ้นมาจากวงเวียนปาโลมามาถึงไฟแดงที่จะแยกเข้ามหาวิทยาลัยจำปาสักให้เลี้ยวขวาเข้าไปประมาณ300เมตรแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าซอยอีกที่หนึ่งปากซอยที่จะเลี้ยวเข้ามหาวิทยาลัยจำปาสักมีร้านขายวัสดุใหญ่ๆร้านหนึ่งนั่นล่ะคือซอยเข้ามาโรงแรมรัตนวดีหลัก 7มีป้ายบอกทางชัดเจนทุกแยกทุกเลี้ยวโรงแรมรัตนวดีหลัก 7เป็นอาคาร3ชั้นโรงแรมรัตนวดีหลัก 7เมืองปากเซค่าเข้าพักคืนละ 180,000 กีบถ้าคิดเป็นเงินไทยก็275 บาทใส่ตัวเลข 180,000 กีบหารด้วย 655เพราะว่า1 บาทแลกได้655 กีบในมื้อที่เฮาไปโรงแรมรัตนวดีมีลานจอดรถที่ใหญ่กว้างขวางจอดได้สะดวกสบายโรงแรมรัตนวดีตั้งอยู่กลางชุมชนที่มีความเงียบสงบเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านที่มีความเงียบสงบการจราจรในหมู่บ้านการจราจรในชุมชนบ่คับคั่งบ่พลุกพล่านบ่วุ่นวายแม้นว่าโรงแรมรัตนวดีสิตั้งอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยแต่ว่าก็มีความเงียบสงบบ่มีความพลุกพล่านบ่มีความคับคั่งของรถและก็ของคน สำหรับท่านใดสิเดินทางมาเมืองปากเซแขวงจำปาสักบ่รู้ว่าสิพักบ่อนใดโรงแรมรัตนวดีคือทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ท่านต้องพิจารณาท่านผู้ชมบางคนอาจจะบ่ฮู้ว่าหลัก7คือหลัก7ใดนะครับเป็นหลัก7ใต้เนาะครับเนาะทางที่จะไปปากซองทางที่จะไปเมืองโขงนั่นเองภายในห้องพักของโรงแรมรัตนวดีนั่นกว้างขวางสะดวกสะอาดมี Wi-Fi ให้บริการฟรีทั้ง3ชั้นค่าห้องพัก 180,000 กีบต่อคืนนี้บ่รวมอาหารเช้าบ่รวมกาแฟแต่ว่าเพิ่นมีร้านอาหารเช้ามีร้านกาแฟซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณโรงแรมไว้บริการผู้ที่เข้าพักยามเช้าที่ต้องการจะกินกาแฟหรือกินอาหารอาหารของเพิ่นกับประเภทจานเดียวประเภทเฝอประเภทข้าวเปียกถ้าท่านมีโอกาสเดินทางไปเมืองปากเซแขวงจำปาสักครั้งต่อไปโอกาสต่อไปก็อย่าลืมกันแล้วกันโรงแรมรัตนวดีหลัก7ทางเข้ามหาวิทยาลัยจำปาสักคือทางเลือกอีกทางหนึ่งที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี